ใจมันได้ทำไงมันคิด เธอ คิดมา
มาเลย สวัสดีครับ
ฮัลโหล what's up
ประชาชนทุกคนเลย
เดียวเองอะ
รักนะจ๊ะ
จวบจวบ
สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้
จะมากิน
เด็กๆปิดเทอม
หวานแค่ไหน
จะได้ถ่ายคลิปตามสัญญาที่บอกว่า ก่อนสิ้นปีนี้จะเพิ่มให้2คลิปให้ได้
ขอโทษนะ
และปีหน้าค่อยว่ากันใหม่แบบสร้างสรรค์ ปีนี้อาจจะไม่ค่อยสร้างสรรค์ นางเอกของเรานะครับ
คุณไม่เกี่ยวผมไม่สน
เหลืออีกแล้วอีก
ดอรี่โอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
พี่กิฟ
เจ๊
เอ้ยพี่เกต ส่วนน้องกิฟสงสัยไปเข้าห้องน้ำเนื่องจากว่าขี้แตก
เหรอ
เดี๋ยวแม่ไปหาหมอ
อันนี้เป็นอาหารมื้อเที่ยงของพวกเรานะครับแต่ตอนนี้เวลาบ่าย 2 โมง เนื่องจากว่าวันหยุดเด็กๆก็จะทานอันนี้อะไรวะหมูลอยน้ำเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
มา พามารับประทานอาหารร่วมกัน
วันนี้มีของจะมารีวิวนะ
แล้วก็เดี๋ยว พี่เกตเขาจะรีวิวสินค้าหรือเปล่าไม่แน่ใจอ๋อ มากะลอง ช็อกโกแลตอะไรนะ ช็อกโกแลตถูใบ
ช็อกโกแลตดูไบ
อ๋อช็อกโกแลตมาจาก ประเทศดูไบ
หนูไม่ได้อยากจะติดนะ
ช็อกโกแลตดูไบ
กิ๊บน่าจะตกซ่วมไปแล้วงั้นเรากินกันสองคนเลยนะเริ่ม
งั้นขอเริ่มทานอาหารไปก่อนเลยนะครับ เราจะ คุยไปด้วยกินไปด้วย
แกะแล้วนะ
ฮะยังข้าวไม่เสร็จเลยอ๋อแกะเลยแกะเลย
ก็หนูไม่อยากนั่งเล่นเกมอยู่บ้านนะลุง
โอ้ เฮ้ยมันหอมมากเลยอ่ะดอรี่
กินเลยได้ไหมคนละครึ่ง
โอเค2คนไงหาร2
ดาว
มีดแบ่งอยู่นู่น
หนูคิดว่าเขาลูบิดบอกกับหนูจริงๆนะคะ
ข้าวผัด เอ้ยไม่ใช่ข้าวผัดผัก
มาจะกินไหมเนี่ย ไม่กินก็ไม่ช็อกโกแลตดูไบอ่ะฮะ มา
เดี๋ยวแม่มาหรอ
ไม่งั้นหารสองนะ
สวัสดีประชาชนทุกคนหรือยัง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
หัวฟูเลยผมเนี่ย
มันเรียกอะไรนะหมู
หันถูให้ท่านผู้ชมทำไมอ่ะ
มันคือปองควาย
คืออะไรวะของพัน
ทุกคนรู้ป่ะจริงๆอ่ะ แคบหมูคือปองควายนะ
จริงๆแล้วเย็นนี้อยากเดินไปนะหน้าหมู่บ้านแต่ไม่รู้จะเดินไหวป่ะ แต่อย่าเสี่ยงเลยเพราะเดี๋ยวเกิดมันอักเสบขึ้นมาแล้วจบเลย
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
กลายเป็นหนักกว่าเดิมอีกไม่หายสักทีทีนี้
เราเห็นหน้าตัวเองด้วยนะ
มันแซ่บมากครับท่านผู้ชมเอ๋ย
เอ๋ย แซ่บยังไงไม่เห็นมีอะไรกินเลย
มันเหนียวเนาะ
ยาส่ง
ชอบกินเหนียว
จริงเหรอ ข้าว
ไม่ลื่นนะคะ
โกเบีย
อ้าวตายแล้ว
อร่อย
กินไปตายไปเดี๋ยวแม่จ๋าเธอขึ้นมานี่งานงอกเป็นแถว วิ่งกันหาจุกตูด
เอ๊ะอะไรอยู่เป็นก้อนๆ
นี่พวกมึงไม่ห่วงที่กูโดนกักบริเวณบ้างหรอ
ขาพี่เกต
ทำไมยังไง
ก็ตอนแรกคิดว่าคุณตาจำขึ้นมานั่ง
ผักล้วน
คิดว่าคุณตาคิดว่าฉันจะโดนคุณตาทับ
ก็หลายคนอาจจะถามว่าทำไมไม่ไปทำไมไม่ลงคลิปเวลาไปออกกำลังกายแล้ว
เยอะมากคลิปออกกำลังกายประมาณ 5 6 7 คลิป
อยากจะบอกว่าแอบมีลูกศิษย์ถามหาด้วย
อยู่ดีๆก็ได้เป็นโค้ชฟุตบอลให้เด็กๆในหมู่บ้านเฉยเลย ลูกน้องเพียบ ตกเย็นมา พอขาเจ็บได้ประมาณ 3-4 วันละ
มาล้างก็กินได้
เมื่อวานเห็นพี่เกมมาบอกว่าลูกศิษย์ถามหาว่า
สุขภาพแข็ง
คุณตาไปไหน
เป็นอะไร
ก็เลยแจ้งข่าวไปว่า เจ็บขาเลยไม่ได้มา กี่วันนะ
ประมาณ 3-4 วัน
3-4 วัน ตอนนี้พอเดินได้แต่ว่า ไม่อยากฝืนไม่อยากให้น้ำหนักลงที่เท้ามาก เอ้ยไม่ใช่ที่ข้อเท้าเอ้ยที่หัวเข่า ถ้ามันลงไปมันอักเสบขึ้นมาอีกมันก็จะ ยิ่งรักษานานไม่หายสักที ก็เลยต้องแบบ ประคองนิดนึง นะฮะ กีฟมากินข้าวดีเร็วเดี๋ยวแม่ก็มาด่าเร็ว
ถ้าแม่ดูคลิปนี้อยู่นะกิ๊กเขาไปไม่ยอมกินข้าว
เดี๋ยวห้องพี่เกเขาใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวของเขาเสร็จจะให้เขาไปรีวิวให้คนดู
ได้ได้แล้ว
ห้องนี้ทำไมไม่เอาเตียง2ชั้นมาใส่อ่ะ อ๋ออันนี้ไว้รับแขกเวลาเพื่อนมาหาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมห้องส่วนตัว
ห้องหนูเอง
ทำไมไม่ทำเป็น ห้องดนตรีไปเลย
อยากอยู่แต่ว่าพื้นที่ไม่พอ
ก็ทำเป็นห้องนอนด้วยป่ะ
ห้องเราก็ห้องเดิม แต่ก็รีโนเวท
โตไปแล้วจะไปนอนด้วยกันทำไม
ทำไม
อ๋อหรือว่ากลัวกระสือของเปอร์มาหา
เฮ้ยเล่าให้พอฟังยัง
หมู่บ้านเรา
มีผีกระสือ
มีผีกระสือ
ไม่เชื่อไปถามใคร
นัปเปอร์ของพวกเขากลับมาจาก ไปไหนมาไม่รู้ไปหาเพื่อนๆไปเที่ยวกลับมาประมาณตีสอง
เห็นไปเที่ยวแหละ ไปหาเบฟบ้าง พี่ซูมไง
ตีสองกลับมาเข้าหมู่บ้านมาไฟสว่างทั้งหมู่บ้านบอกกระสือลอยตัดหน้า ก็มานอนขนหัวลุกหัวฟูอยู่คนเดียว กระสือดีใจว่าได้เจอกระสือ
แล้วตื่นเช้ามาเป็นไง
กินมากินข้าวดีเรา
แล้วตื่นเช้ามากระสือกลายเป็นอะไร
อ้าวที่คุณตาบอกฉันว่าพ่อเจอผีเอ้ยพ่อเจอผีกระสือนี่คือเรื่องโกหกเหรอ คิดว่าเรื่องจริง
อ๋อคอปเปอร์ว่าเรื่องจริงคนเดียวแต่ใครจะเชื่อ คลิปก่อนเคยบอกไปแล้วว่าการกินข้าว <coughs> จะเฉลี่ยต่อมื้อเนี่ย น่าจะประมาณ 10-15 นาที
15เหรอ
ไม่ใช่แบบ แล้วเขาเคยบอกไปแล้วว่าถ้าเป็นบะหมี่แห้งธรรมดาอาจจะ5 นาทีกินเพื่ออิ่ม แต่นี้เรากินกับเด็กๆแล้วกินไปคุยไป
ก็
แชร์ไอเดียกันไป
นอนไป
แชร์ไอเดียว่า เรื่องนู้นเรื่องนี้สุดท้ายมากลายเป็นเรื่องกระสือ คือถ้าเป็นไม่ได้ถ้าเป็นค่ำๆนะเดี๋ยวจะทำคลิปนี้ให้ดู เรื่องผีหัวขาดแล้วก็ผี3 ตัว แล้วก็ใกล้ๆบ้านอีกใกล้ๆหมู่บ้านนครทองซิตี้มันจะมีวัดอะไรนะวัดแพร่กษาใหม่
อืม
วัดนั้นดุมากเลย วัดนั้นน่ะเรื่องพระกินเนนสุดยอด
อืม
น่ากลัวมาก
ใช่ตำรวจยังต้องมาดูอะ
อืม
ตำรวจยังต้องไม่กล้าเลยตอนแรกบอกพระกินเนน
อืมดุแบบโคตรดุ
เขาน่ากลัว
ดุจนแบบ
พ
โกโก้กลัวเลย
อตำรวจเข้าไปดูในกุฏิเว้ย ตำรวจเห็นคาตาเลยอ่ะ
อ่า
เฮ้ย พระกินเนนเนี่ย
พระกินเนน
อ่า
ขนลุกพูดแล้วขนลุก
อ่า
ไม่ได้กด
พระกินเนน
พระตอนนี้เนนกินข้าวก่อน
พัดฟิว
เราต้องบีบหัวขาด
เอาอันนี้ก่อน
แป๊บนึงนะขอหยิบของก่อน
เอาเรื่องอะไรก่อนดี
อันนี้ก่อน พระกินเนน
เรื่องพระกินเนนของที่วัดเหรอ ตอนนั้นมัน มีงานศพในวัดน่ะวัดแพร่กษาใหม่เนี่ย
อืม
งานศพ เขาเพิ่งตาย เพิ่งรดน้ำศพไปตอนเย็นวันนี้อะไรเงี้ยแล้วพอตอนกลางคืน
สมมุตินะอันนั้นเป็นเรื่องนะคะ
เรื่องจริงนี่แหละ
ก็เรื่องเล่าอ่ะ
พอตอนกลางคืนมานะ
โอ้ย อุ้ย
หลังโลงศพเนี่ยมันจะมีหลังโลงศพมันจะมีที่โล่งๆใช่ไหมให้แบบ
เออให้แบบ
ให้คนไปนั่งเฝ้านั่ง
นั่งพักอะไรดู
นั่งเฝ้าศพนั่งเฝ้าศพดูกันอะไรเงี้ย
นั่งพักอะไรอ่ะ
ทีเนี้ยชาวบ้านเห็นกับตาเลย
พระกินเนน
พระกำลังนั่งกินเนนเลยเสร็จ
อืม
ชาวบ้านรีบไปบอกตำรวจเลยแล้วก็ไปบอกเจ้าอาวาสวัดมาดูช่วยช่วยช่วยมาดูกันหน่อยเร็วๆพระกินเนนครับพระกินเนน ชาวบ้านไปเรียกตำรวจก็มาอย่างเดียวเลยว้าวเจ้าอาวาสก็ลงมาจากศาลา ลงมาดูเห็นกับตาเลยพระกำลังนั่งกินเนนจะๆเลย
อ่า
อืม
ตำรวจบอกหยุดเดี๋ยวนี้ทุกคนถูกจับในข้อหาเล่นการพนัน ฮะ พระกินเณรได้ยังไง ก็พระป๊อก9เณรป๊อก8พระก็ต้องกินเณรสิ
พระก็ต้องกินเณร
บ้าบอที่สุดเลย
แล้วที่หลงโดนจับเพราะพระกินเณรหรือว่า
โดนจับหมดเลยเด็กเล่นการพนัน
เออ
เรื่องนี้ขอตบมือให้ทุกคน
เรื่องต่อไปเรื่องอะไร
อยากฟังเรื่องต่อไปต้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราก่อน
กดได้ทุกอย่าง
กดติดตามด้วยนะครับ
กดจะโคกให้ด้วยนะ ขี้เต็มเลย
ถ้าจะ ถ้ากดชักโครกจะส้วมเต็มแล้วมั้ง
ต่อไปเรื่องอะไร มีสามตัว
เดี๋ยวจะเข้าเรื่องที่สอง
เอาผีสามตัว
ผีสามตัว
หนึ่ง
ก็ไม่อ้วก
งั้นเราก็เล่นเป็นผีกันเลยเดี๋ยว
อ่า
ผีตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สาม
ตัวสามมันจะแบบ ตัวหนึ่งวะ
เนอะอย่าเล่าอย่าเล่า
เอา
เรามีตัวที่สองนะโอเคเริ่มเล่าเลย
เริ่มหรือยัง เรื่องผีสามตัวนะครับ
ขอน้ำมันดื่มจ้า
อันนี้ก็เกิดขึ้น แบบเกิดขึ้น ที่ไหนอะจำไม่ได้
ห้องน้ำปะ ตรงบ่อน้ำอะไรสักอย่างอะ
บ่อน้ำหลังวัด
วัดอีกแล้วนะครับผม
วัดแถวบ้านนอกวัดเก่าๆ
อยากได้ทิชชู่อ่ะ
นี่ครับ เนี่ยกันไปกระดาษเปียกกันนะ
เล่าเลย
วัดตามชนบทตามต่างจังหวัดอะไรเงี้ย วัด หมู่บ้านอ่ะ บางที่อ่ะจะไม่มี ห้องน้ำนะ
เหรอ
เวลา
บางที่นะบอกว่าไม่มีห้องน้ำอ่ะ
บางที ชาวบ้านหรืออะไรมาวัดมางานเนี่ย
ปวดแบบ
ปวดท้องหนักท้องเบาบางทีก็ต้องไปนู่นหลังวัดบ้าง ก่อนเข้าไปในป่าช้าใช่ไหมหลังวัดก็จะเป็นป่าช้าอะไรเงี้ย ก็จะไปเยี่ยวข้างกำแพงวัดนี่ขออนุญาตพูดหยาบนิดนึงนะต้องไปฉี่ดีกว่าต้องไปฉี่ไปอื้อ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทีเนี้ย ก็มีคนไปเจอมาเหมือนกันก็เป็นเนี่ยพวกเราจะเล่า มันก็มี
สมมุติว่าเราเป็นผีแล้วเนี่ย
สมมติว่าเราเป็นผีมันก็จะมีผีอยู่สามตัวนี่ผีตัวที่หนึ่ง ผีตัวที่สองคือเกต ผีตัวที่สามคือคุณตา ผีตัวแรกก็คือกีฟผีตัวแรกก็เลยเอ่ยถามผีตัวที่สามมา
เดี๋ยวผีสามตัวไปอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่
อ๋อ ผีสามตัวก็ไป อยู่หลังกำแพงหลังวัดไง
ไปทำอะไรอ่ะ
ก็นั่งยองๆอยู่ข้างกัน ก็นั่งอื้ออยู่ข้างกัน ก็นั่งทีนี้ก็กลัวไงเพราะมันประชาก็เลยคุยกันไปว่า ผีตัวแรกก็เลยถามผีตัวแรกถามสิผีตัวแรก
ตัวแรกถามสิ
บัดดี้เราชื่อโจนี่เรามีโรคประจำตัว
โทนี่ ถามว่าอะไร
จำไม่ได้อะ
ผีตัวที่สองถามเอง
อืม ฮะตอนนั้นหัวเราะด้วยเหรอ นั่งที่เลย
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถามผีตัวที่สามเลย
อืม
ผีตัวที่สามแกเป็นอะไรไป
ฉันโดนยิงตายมา แล้วแกล่ะผีตัวที่หนึ่งแกเป็นอะไรตายเหรอ
เราเดินไฟช็อตมา
ฮะ
ไฟช็อต
แกโดนไฟช็อตมาเหรอ
ผู้ตาย
เราโดนไฟช็อตมาเพราะเราเล่นไม่รู้เรื่องเราไม่ยอมเรียนนะคะทุกคน
อ้าว เดี๋ยวผู้ชมฟังไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ
เอาบอกเราด้วยดิถามเราด้วยสิเราก็อยากมี
อืม
แล้วคนที่สองเรตาย
บท เรายังไม่ตายเรามานั่งขี้ พวกแกเล่นผี
ย่าทีนี้วิ่งกันแตกกระจาย
สุดท้ายก็ ผีตัวที่สองก็วิ่งสิครับจะรออะไรล่ะในเมื่อผีที่หนึ่งโดนไฟช็อตตายผีตัวที่สามโดนยิงตายแต่อันนี้ยังไม่ตายสึกมานั่งขี้กับเขาด้วย
มาขี้
กลายเป็นเรื่อง
แล้วทีนี้
เดี๋ยวโดนยิง
เล่า
วิ่งกัน
วิ่งขนาด
แตกกระจายหายตัวไปเลยอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
โดนยิงกับโดนแทงปะ
อืมใช่
อยากกินช็อกโกแลตดูไบแล้วอ่ะ
ประชาแตก เอารีวิวได้เลย
กิฟกินช็อกโกแลตดูไบกัน
นั่งนี่เหรอนั่งข้างหน้าเหรอ
นี่คือช็อกโกแลตดูไบที่ทุกคนตามหานะคะเราเหมามาได้4 ชิ้น
แต่มันอยู่นี่นะคะ
มันอยู่ในหมดแล้วนะคะเห็นไหมคะ
เราก็มองหนวดมาสะท้อนกระจกด้วยเราจะได้ไม่หลุดเฟรมนะครับ
โอ้เจ็บแกะเลย เอามาแกะ
นี่นะคะทุกคน
โอ้ไหล ตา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 ดาดา เอาไม่เกิดเลย เอาออก
มันเจ็บมันเจ็บนะมันเจ็บอ้าวเจ็บแล้ว มานะคะเราจะมา
ทุกคนมันไม่น่ากินเลยค่ะ หาไม่
ขอลอง
มีดอยู่ข้างล่าง
โอ้ยเอ้ยเท่ามันเหมือนไอช็อกโกแลตไอ้มันเหมือนไอช็อกโกแลตที่มันเป็นกลมๆที่ชอบไป
อยู่ไหมน่ะมีดสีส้มๆอ่ะ
ซื้อที่ตลาดอ่ะมันต้องหัก
เฮ้ยนี่มันแหว่งแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่
ไหนหงายให้กล้องดูสิ
นี่นี่นี่
ให้ทุกคนประชาชนเขาแลเห็นด้วย
นี่นะ
ใครจะหักใช่ขอหักนะ
เราขอหักแล้วก็อยากหัก
พรุ่งนี้ค่อยหักได้ปะ
ได้
โอ้ เฮ้ย
เป็นอะไร อะไรนี่
ทำไมต้องรอพรุ่งนี้ด้วยนะเมื่อจะกินวันนี้
มันก็หักอีกนะ
จะขอ
เนี่ยฉันขอนี้ หักไม่
จะขอครึ่งนี้
ไม่
เอา
แล้วก็หักกันนะสิอันนี้ให้แม่กิน
ไม่ก็เดี๋ยวอันนี้จะให้ อันนั้นให้แม่ใช่ป่ะโอเค
อันนี้แบ่งเธอกับคุณตา
อันนี้
ก็ไหนบอกว่าไปเหมามาตั้ง4 อัน ทำไมเราไม่แบ่งคนละอันเลยล่ะ
ไม่ได้ ก็เก็บไว้กินสิ
ใจร้าย
ไม่กินก็ดีแค่ไหนแล้ว
เราหาให้ไม่ได้ทุกคน
หลักฐานอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ
ถ้าไม่อยากกินอันนี้ไม่อยากกินอันนี้
ว่าเด็กๆใจร้ายแค่ไหน
เดี๋ยวเอาอันนี้ให้คุณตา
มีไม่หักนี้ด้วยก็ได้
ทำไม่ได้เดี๋ยวเอาอันนี้ให้แม่กิน
ได้
อ่ะคุณตา
ต้องมีห้องกันหา
มา
เฮ้ยกินข้าวอยู่
ชอม
ขออันมาลองหน่อยให้กินข้าวอยู่ รสชาเขียวเหรอ
ไม่ใช่มันคืออะไรถั่วพิสตาชิโอปะ
อะไรนะโอ มาริโอเหรอ
โอ้เราไม่ได้กินเลย
อร่อย
ทำไมไส้ข้างในมันเหมือนขี้เลยอ่ะ
กรอบกรอบ
อร่อยมาก
ครับ ยังไงครับ ต้องแช่เย็นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เรารีวิวช้าไปนะ
อร่อย
เข้าใจแล้วว่าคำว่าแบบนี้
ช่วยเยอะแล้วเร็วๆช่วยหลายคำแล้ว เฮ้ยน้ำลายไหล
โคตรอร่อย
เป็นขนเลย ติดมือเฉย
โคตรอร่อย
จริง ขอของแม่สักคำได้ไหม
หลายหือแล้วนะ
ขออนุญาตไปให้แม่กินก่อนเอาไปให้แม่กินก่อน
อ้าวมองไม่เห็นคุณตา
อันนี้
ลองเตะ
ระวังนะคน
ข้าว อร่อยจริงนะ ใครกินใครกินหน่อย
กินขนมก่อนกินข้าวได้ไงวะ
ไม่เยอะนะคะ อันนี้เป็นวิธีกรรมของเรา
วิธีกรไม่วิธีกรรม
พูดผิด หนำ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  Hi เฮ้เอะเอะ ดีนะ ไอ้แต่มันอร่อยมากเลยอ่ะ โคตรอร่อย อืม อืม อืม
อืม มันอิ่มมากเลยอ่ะ
อืม
ไม่ได้ออกกำลังกายแค่4 วัน พุงเริ่มห้อยเลย นอน แล้วทำไมเวลา คนป่วยคนไข้ที่นอนโรงพยาบาลเนี่ย ดันผอมมีแต่กระดูก แต่เราพอนอนเฉยๆเนี่ย กับเริ่มมีแต่ไขมันอะไรอย่างนี้งงมากเลย
อืมติดฟัน
ในส่วนสูงที่180เซนติเมตรเนี่ย
จึงเอา
ตอนนี้น้ำหนักที่ขึ้นมาสูงสุดที่80แล้วก็ตอนนี้มันกำลัง ล่าสุดลดลงไปถึง77ทีนี้นอนอยู่3วันเนี่ยขึ้นมา2โล เพราะว่ากินแล้วก็กินยา แล้วก็เดินไม่ได้ เป็นอะไรที่โคตรทรมาน เพราะฉะนั้น <coughs> ให้ดีทุกคนอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ ดูแลสุขภาพ
เราต้องโตะและติและตุตะตะ
สุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ ฝากไว้กับทุกคน
พวกเขาก็รู้กันอยู่แล้วนะ
ใช่ บางครั้งคือรู้แต่ไม่ยอมปฏิบัติไง
แม่บอกว่าไม่อร่อย
แม่อยากให้เธอกินมากกว่า โอเค งั้นพวกเราขออนุญาตปิดคลิปเลยดีกว่าไหม
ได้
แล้ว วันนี้ พวกเราจะขออนุญาต
ลาไปก่อน
ปิดคลิปกันเลยแล้วก็
เราจะสูงเกินอ่ะ
ไว้ เจอกันคลิปหน้าครับว่าจะมีอะไรใหม่ๆในช่วงปิดเทอมก่อนสิ้นปีนี้ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และก็ขอให้ทุกคนสุขสันต์วันคริสต์มาสกันทุกคนนะครับ
สุขสันต์
สวัสดีครับผม
วันเลนไทน์เอ้ยวันคริสต์มาส
วันคริสต์มาสครับแล้วก็ถึงจะเป็นวันปีใหม่
บ๊ายบายเจอกันวันปีใหม่ค่ะ
บ๊ายบาย